อีกจุดหนึ่งนอกจากไปรถไฟคุณธัญมัย พาไปลงเรือด้วย
ลงเรือใกล้ๆนี้แหละค่ะที่คลองกรุงเกษมคลองภาษีเจริญนะคะขออภัยวันนี้เปิดให้บริการเป็นวันแรกค่ะเรือรูปแบบใหม่นะคะที่กทมนำมาใช้งานค่ะเช้าวันนี้เปิดให้บริการฟรีด้วยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายก็มีประชาชนลองไปใช้บริการอย่างคับคั่งค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่ท่าเรือตากสินเพชรเกษมในช่วงเช้านะคะปรากฏว่าเรือแน่นขนาดจนล้นเลยทีเดียวความจุที่นั่งก็มีอยู่สี่สิบที่นั่งยืนได้อีกยี่สิบคนแต่วันนี้ผู้โดยสารขึ้นไปลองใช้กันก็เกินจำนวนแล้วนะคะแล้วก็มีการปล่อยเรืออยู่เรื่อยๆระยะเวลาการปล่อยก็คือยี่สิบนาทีต่อเที่ยว
ครับ ครับ อืม
ก็คือถ้าผู้โดยสารคนไหนมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็ต้องรอถึงยี่สิบนาทีกว่าที่อีกลำหนึ่งจะมาค่ะ
ครับ คือเรือที่เตรียมไว้วิ่งคลองภาษีเจริญเนี่ยคุณธัญมัยเขามีสิบสองลำแต่เปิดให้บริการเอามาใช้จริงๆหกลำที่เป็นรูปแบบใหม่ลักษณะเรือคุณผู้ชมดูภาพนะครับหน้าตาก็จะค่อนข้างน่าใช้ขึ้นลงง่ายหน่อยวัสดุทำจากไฟเบอร์กลาสบนเรือติดตั้ง
ค่ะ
จี พี เอส เป็นอุปกรณ์นำทางเพื่อที่จะดูพฤติกรรมคนขับเรือด้วยกำหนดความเร็วครับ เรือหนึ่งลำจะแล่นไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทุกเบาะที่นั่งจะมีชูชีพบนเรือติดกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ดูพฤติกรรมไว้ดูเหตุด่วนเหตุร้ายลำหนึ่งสี่ตัวและ Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรีนี่แหละครับผู้สื่อข่าวไปทดสอบปรากฏวันนี้ Wi-Fi ยังใช้ไม่ได้ แต่สำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุมีพื้นที่รับรองพื้นที่สำหรับผู้ที่ขับขี่จักรยานแล้วก็เอาขึ้นเรือแบบนี้ก็มีให้
โอ้ค่ะ อันนี้ดีเลยค่ะ
เท่าที่สอบถามความเห็นคุณธัญมัยวันนี้คนที่ทดลองขึ้นเรือบอกเรือทันสมัยดีรู้สึกปลอดภัยแต่บางคนก็บ่นว่ารอนานไปหน่อยยี่สิบนาทีอย่างที่คุณธัญมัยว่า
ค่ะ
ช้าแล้วก็คนแล้วก็เรือลำเล็ก แล้วก็นี่ต้องนั่งวนไปถึงคลองขวาง จากวัดม่วงไปวนคลองขวางถึงนั่งกลับมาไม่นั้นไม่มีที่นั่ง
ผู้โดยสารเยอะเรือน้อยไม่ดีอะค่ะแต่ว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้หน่อย
วันแรกเนี่ยเราคือเพิ่งขึ้นวันแรกก็ยังไม่คงไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่เท่าที่นั่งรอคือมันนาน วิ่งจากท่ากาญจนามาท่าเกษตรเนี่ยคือใช้เวลาเหมือนกันใช้เวลากว่าเดิม
ดูรูปแบบของเรือน่าใช้บริการมากขึ้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเล็ก เล็กกว่าเรือแบบเก่าค่ะ เพราะว่าคนแน่นในช่วงแรกก่อนที่จะมาถึง บี ที เอส อะค่ะ คนจะแน่น
คือก็ต้องชั่งน้ำหนักกันหน่อยนะคะระหว่างความปลอดภัยกับความเร็วถ้าเร็วมากเกินไปอันนี้ความปลอดภัยก็จะไม่มีนะคะแต่ว่านี่เป็นช่วงวันแรกอยู่คุณผู้ชมคะรอให้ปรับตัวกันอีกสักนิดหนึ่งยังคงเปิดให้บริการทดลองอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ใช้บริการฟรีได้แล้วเขาบอกว่าประมาณสี่เดือนที่น่าจะเข้ารูปเข้ารอยเต็มทุกสถานีแล้วก็น่าจะเร็วขึ้นในความถี่ให้บริการก็คงประมาณสิบห้านาทีต่อเที่ยวค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ